สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับผม มาติดปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เป็นบ่อเดิมเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่อำเภอเอราวัณนะครับผม โอ้น้ำดีมากครับพุ่งเลย นะครับ แรงมากนะครับ ชุดสามแผงนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นสายไฟเดิมนะครับผม เปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เดินสาย มาทางนี้นะครับ ตามหน้างานนะครับผม นี่ครับแผงของเรา ช่างโน้ตกำลังเก็บงานนะครับ เจ๊เผินกำลังขุดจี้หนายครับ บรรยากาศเป็น บ้านสวนนะครับ จะปลูกทำการเกษตร นี่นะครับ นู่นนะครับ ร้อนมากครับวันนี้ เจ๊เผินขุดหน่อไม้อยู่ครับ ไม่รู้เจอหรือเปล่า สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม